ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรน้ำพริกนะครับ น้ำพริกตอนะครับ หรือว่าน้ำพริกตัวต่อนะครับ เป็นนั้นไข่มันนะครับ พอดีตาเหมือนได้มานะครับ หน้าปวดหน้าเป่าหมด <laughs> โดนกี่แม่ก็สามแม่สามสี่แม่นะครับ หน้าบวมหมด <laughs> นี่นะครับ ตัวต่อนะครับ หรือเป็นว่าเป็นตัวไข่มันนะครับ ครับน้ำพริก <coughs> อย่างพวกนี้พริก
มีพริกแหมมีหอกกระเทียมแหม
อ๋อมีพริกกับกระเทียมนะครับพริกนี่ต้องเอาไป
กับเกลือ
เผาไฟเนี่ยเนาะ นะครับพริกหนุ่มหรือพริกแด้ตัวนี้ก็ได้นะใครชอบเผ็ดนะครับกระเทียมกับเกลือแค่นั้นนะครับ ต้องแกะเปลือกพริกออกก่อนนะครับ วันนี้เอามาสูตรแม่จวนอย่างแล้วนะครับ <laughs> ตาไปเอาเหมือนขจ้างก้าโดนไป <laughs> สี่แม่ <laughs> ตัวต่อครับใส่เกลือนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นตัวดำๆเขาก็แกะเอาขี้มันออกนะครับถ้าไข่สีขาวๆก็มาต้องแกะนะครับ ครับวันนี้เขาจะตำน้ำพริกตอกับหน่อต้มนะครับสองนี่มันเข้ากันดีขนาด เทียมนะครับพริก โอ้ ง่ายนะครับ พริกกระเทียมสดเนาะ กับพริกเผาไฟนะครับ ครับแล้วก็เอาตอนะครับไข่ตอนะครับ ลงไปนะครับ ตัวตอหัวเสือนั่นนะครับเอาติดอยู่ในรังมันนะครับ ไข่มัน เราจะกับ <coughs> น้ำพริก กับมันหน่อต้ม
ชูรส
โขลกพอประมาณนะครับ มันต้องให้มันเละล่ำเนาะ ในบ่มต้องเละเกินนะครับ ใส่ผงชูรสไป นะครับ นี่นะครับ นี่แหละมันก็ นี่นะครับหน่อไม้เขาต้ม เดี๋ยวเขาจะไปแกะนะครับ กับ น้ำพริกต่อ
มาล้างน้ำเย็นนะครับ
ต้องไปล้างน้ำเย็นก่อนเดี๋ยวไปแกะเปลือกออกนะครับ <laughs> ตาบอกต้องกินให้สะใจหน่อย ไหนตาพอแล้ว เหรอ โอ้หน้าบวมหน่อยนะครับ <laughs> ไปเอามา เอากระสอบซุปแล้วต่อรุดนะครับ <laughs> โดนไปอย่าสามสี่แม่ อย่าใกล้นะครับอันตรายนะครับลังตอ
คุณบอก โอ้ไปล่างนะให้
ครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับน้ำพริกต่อนะครับ ห้องน้ำพริกต่อนะครับกับหน่อไม้ หน่อไม้ต้มนะครับ นี่นะครับเปิ้งกันขนาด <laughs> เดี๋ยวตาบอกจะขอแก้แค้นกับ <laughs> ครับตาบอกหน้าบวมหมดอะไรจะแก้แค้นครับ
แก้แค้นน้ำพริกตอเนี่ยเออ
เอากดโอดอันใหญ่ๆเนอะ <laughs> ตาเนอะเอา
กินแก่แค้นกัน
นั่นละ นอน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 เลยตานอนเลย
โอ้ อร่อยกันมาละ
อย่างนี้
น้ำพริกต่อ
น้ำพริกตอกินต่ออร่อยกับว้างกัน
กินก็ หัวตาโดนไว้แล้วหน้าบวมหมดอ่ะ
พริกต่อครับหน่อยอร่อยกันละ
ครับแก้แค้นแล้วเนอะ
โดน
ก็นี่ก็ระวังนะครับมีลูกมีหลานบอกเนอะระวังอยู่ไปใกล้นะครับตัวต่อตัวเสือเนี่ยอันตรายขนาด
ขนาดเนาะ
ครับชีวิตคนมันออกจะเอาหนอกวิ่งมา
อืมอืม
พี่น้องนะ
หวานอ่ะ
พริกต่อนะครับ
น้องมึงกินกัน อันนี้ก็กินกินควายกินว่านะมึง
กำลังได้กินนะครับ
กินแล้วคิดถึง
ปีก็กินประมาณ เตื้อนะครับมันฤดูกาลวางไข่นะครับ
มันจะมีหน้าหนอเนี่ย
นะครับ มันจะเป็นจู้กันเลยนะครับ กับนอ
ของเขาเป็นวนน่ะ
ใส่จานเลยค่ะ กดใส่จานเลยค่ะ
ฉันชู
พริกต่อก็ล้ำ
เถือ
มันๆนะครับ มันๆเผ็ด
แล้วเนี่ยมันตักมาละ
ๆนอก็ไม่ก็หวานสุดยอดนะครับ
ตักมาหน่อย
มันจะคงยังไง
ครับ ของหนอเข้าโอดกัน <laughs> อร่อยนะครับน้ำพริกต่อ อร่อย นอ มาเข้ากู้กันเลยนะครับ ตรงนี้น้ำพริกต่อครับ หน่อไม้ต้ม
เดี๋ยวมันจะมี ต่อ แตนเนาะ
ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกก็เอาสูตรทำน้ำพริกต่อ ครับกับหนอนไม่ต้ม ตาบอกแก้แค้นเรียบร้อยละ <laughs> เหมือนนั้นหมดครับชอบก็ครับ ชอบก็ไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับขอบคุณครับ บรรยากาศในการกินข้าว